มนทำอะไรจ๊ะ อ๋อ ใครเอามาให้หนูเล่นเนี่ยอันเนี้ยหึ หนูไปหยิบมาจากไหน
ไปจับนิ้วค่ะ แล้วคิดออกแล้วฮะ
หยิบจากตรงนั้นมาอ้าวแล้ว แล้ว หนูไปเจอจากตรงไหนมาเนี่ย
จะจับ
<laughs> เก่งจังเลยหนูเก่งจังเลยค่ะ เนี่ยอ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอคะ เก็บเลยอันนี้เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเล่นกันนะ
พรุ่งนี้ก็มาแล้ว
ใครคะ
แม่เตยกับป๊าป๊าพรุ่งนี้ก็มาแล้ว
ใครบอกเบบี้
ป้าบอก
เอออืม
อยากเจอพรุ่งนี้ก็มาแล้วค่ะ
จริงเหรอถ้าพรุ่งนี้ไม่มาล่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาก็โดนตี
ใครตี
พี่ตี